พระธรรมที่ทรงตรัสสอนไว้ในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนไว้มีความสำคัญดังนี้ ในเดือนนี้ทรงเน้นเรื่องให้จิตอยู่กับกายให้มาก อย่าไปยินดียินร้ายกับกรรมของใคร พระอรหันต์แม้จบกิจแล้ว แต่ร่างกายยังอยู่ก็ถูกกฎของกรรม เล่นงานได้เป็นธรรมดา เรื่องเป็นพระวันเดียว เรื่องพระกับคนที่เข้ามาในวัด เรื่องรู้เขา รู้เรา รบ ร้อยครั้ง ก็ชนะร้อยคลา และคนดีพระท่านคุมจิตอยู่ ธรรมส่วนใหญ่ทรงตรัสสอนเพื่อนของผม หนึ่ง ใครเขาทำอะไร เล่นอะไรกันอยู่ เจ้าจักต้องเป็นเพียงผู้ดู ไม่ไปทำหรือไปเล่นกับเขาด้วย สอง ให้รักษามารยาทเข้าไว้ อย่าไปตำหนิติเตียนผู้ใดผู้หนึ่ง ให้เห็นเป็นกฎของกรรม สาม อย่าส่งจิตออกนอกกาย ความสงบของจิตไม่ใช่อยู่ที่ธรรมภายนอก หากแต่เป็นธรรมภายใน จะช่วยให้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง นอกเหนือจากนี้ต้องทำจิตให้สบาย อย่ามีความกังวล ปล่อยวางตามสภาวะธรรม แล้วจิตจะมีความสุข ด้วยความเข้าใจกฎของธรรมดาตามความเป็นจริง สี่ อย่าไปยินดียินร้ายกับกรรมชั่วของผู้อื่น ให้ถือแต่สักเพียงแต่ว่าเห็น สักเพียงแต่ว่ารู้ กฎของกรรมเป็นของเที่ยง เพราะฉะนั้นจงอย่าเอากรรมของคนอื่นมาใส่ใจ กรรมใครกรรมมัน และอย่าลืมว่าพระอรหันต์ไม่กำกรรมเพื่อใคร เมื่อเจ้ารู้เห็นเป็นไปแล้ว ก็จงปล่อยวางไปจากใจเสีย อย่าไปเสียกำลังใจในการปฏิบัติธรรม ด้วยเหตุของการกระทำชั่วของบุคคลอื่น ให้ดูอารมณ์ใจของตนเองเป็นสำคัญ ห้า พระอรหันต์จิตท่านถึงกันหมด ขอสรุปมีความสำคัญโดยย่อดังนี้ สมเด็จพุทธจารย์วัดสะเกต ท่านจบกิจมานานแล้ว หลวงพ่อฤาษีท่านบอก ปัจจุบันอายุท่าน แปดสิบสี่ ปี สุขภาพทางกายไม่ค่อยดี เพราะมีโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโรคอื่นๆตามมาอีกหลายโรค เมื่อรู้แล้วก็ไม่สมควรที่จะมีความกังวลเป็นทุกข์ไปกับร่างกายของท่าน เพราะจิตซึ่งเป็นตัวท่านพ้นทุกข์นานแล้ว จิตท่านไม่เคยเผลอคิดว่าร่างกายและเวทนาของกายเป็นของท่าน เมื่อร่างกายยังไม่ตายท่านก็ต้องดูแลรักษามันไปตามหน้าที่ ในทางสายกลาง ท่านพระสุรจิต จิตท่านก็พ้นทุกข์ พ้นสมมุติแล้วกว่าสิบปี ซึ่งบุคคลส่วนใหญ่รู้แล้ว แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่รู้ เพราะคิดว่าตนเองฉลาด เลยฉลาดไปหมด มีผลทำให้ดีไปหมดด้วย เหลือแต่ความโง่ ท่านพระสมปอง จิตท่านก็พ้นทุกข์แล้วหลายปี ถ้านับมาถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งบุคคลส่วนหนึ่งรู้และไม่สงสัย แต่ก็ยังมีบุคคลส่วนหนึ่งไม่รู้ ซ้ำยังตำหนิติเตียนท่าน สร้างกรรมชั่วอันเป็นอกุศลให้เกิดกับจิตของตนเอง ซึ่งก็เป็นของธรรมดา กรรมที่ขับไล่พระอรหันต์ออกจากวัด จะโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตาม ล้วนเป็นกรรมหนัก ผมเขียนไว้แค่นี้ให้ท่านไปคิดต่อกันเอง หมายเหตุที่ผมเขียนเพราะผมรู้ และผมก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามกรรมที่ผมเป็นผู้ทำ ก็ขอจงอย่าสนใจกรรมของผม เพราะหนังสือที่ผมเขียนก็เขียนตามบันทึกที่ผมบันทึกไว้ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงปู่หลวงพ่อฤาษีที่ท่านเมตตาสอนไว้ในอดีตทั้งสิ้น เขียนแล้วก็รวบรวมเป็นเล่มเป็นปีๆไปพิมพ์แจกฟรี ไม่มีการจำหน่ายแต่อย่างใด ใครจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ ผมไม่สนใจ กรรมใครกรรมมันทั้งสิ้น มีรายละเอียดอยู่มาก แต่พระท่านอนุญาตให้เขียนได้แค่นี้ หก รักษากำลังใจให้มั่นคง อย่าไปกังวลในสิ่งใดให้มากเกินไป กว่าความเป็นจริง ทำใจให้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา แล้วจิตที่มีความทุกข์กังวลก็จะคลายตัวลงไป และเอาความจริงสอนใจให้มากๆ อย่าฝืนกฎของธรรมดา เจ็ด ทรงตรัสสอนเพื่อนของผม เรื่องการบวชทีละวัน ความสำคัญโดยย่อมีว่า พระท่านมาสอน ท่านพระสุรจิตในสมัยที่บวชใหม่ๆว่า ให้บวชทีละวัน เพราะวันอื่นๆก็มาเป็นวันนี้เป็นวันเดียวกันอยู่ดี ให้บวชวันนี้ให้ดีที่สุด นี่คือความเข้าใจของเพื่อนของผม แต่ทรงตรัสว่า ความจริงยังไม่ใช่ ที่ใช่จริงๆคือขณะจิตเดียวเท่านั้น มีความจริงคือ จิตสัมผัสธรรมปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นความจริง แต่เจ้าก็ยังไม่สามารถมีสติธรรมขณะจิตเดียว ให้ครบถ้วน บริบูรณ์ได้ จะบริบูรณ์ได้สมบูรณ์ก็คือ ทรงขณะจิตให้อยู่ในศีล สมาธิ ปัญญา เท่านั้น ต้นเหตุที่ยังทำไม่ได้ ก็เพราะยังเผลอปล่อยจิตให้ไปยุ่งกับธรรมภายนอก แทนที่จะสนใจอยู่กับธรรมภายใน หรือยังชอบยุ่งกับจริยาของผู้อื่น กรรมของผู้อื่น จิตไหวไปกับธรรมของโลก หรือโลกธรรมมากเกินไป ถ้าจะให้ดีจะต้องมีสติต่อเนื่อง สำรวมระวังสังวรในทวารทั้งหก หรืออายตนะหกทุกขณะจิต แต่จงอย่าเครียดให้มากนัก ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังและจริงใจ พยายามมีความเพียรให้มาก วิริเยนะทุกขมัจเจติ บารมีสิบจึงทิ้งไม่ได้ตลอดชีวิต แปด เรื่องพระกับคนที่เข้ามาในวัด ความสำคัญโดยย่อมีดังนี้ แปดจุดหนึ่ง คนยังมีกิเลสตัณหาย่อมมีอารมณ์อยากรวยอยู่เป็นธรรมดา แปดจุดสอง คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปอยู่ด้วยกัน ย่อมต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา แปดจุดสาม พระเป็นที่ใจ มิได้เป็นที่เครื่องแบบ หรือโกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วเป็นพระ แม้แต่ออกจากโบสถ์ใหม่ๆมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดครบ พระองค์ก็ยังเรียกว่าสมมุติสงฆ์ จะเป็นพระได้ก็ต้องตัดสังโยชน์เบื้องต่ำสามข้อแรกให้ได้ก่อน พระองค์จึงเรียกว่าพระ เช่นนางวิสาขาเป็นต้น แปดจุดสี่ ฆราวาสจึงเป็นพระง่ายกว่า เพราะแค่บวชใจ หรือบวชเนกขัมมบารมี รักษาศีลแค่ห้าข้อ แปดข้อก็เป็นพระได้แล้ว แปดจุดห้า จิตคนเจริญ แค่ระดับไหน ก็รู้ทำได้แค่ระดับนั้น หยาบ กลาง ละเอียด แปดจุดหก การจะไปพระนิพพาน จะต้องรู้หนทางปฏิบัติเพื่อพระนิพพานก่อน ไม่รู้ก็ไปไม่ได้ แปดจุดเจ็ด จงจำแต่ของดี ของเลวอย่าจำ ของเก่าความเลว ของตนเองก็มากอยู่แล้ว อย่าขยันหามาเพิ่มอีก อาทิ เรื่องสมมุติสงฆ์เจ็ดองค์ สร้างกรรมขับไล่พระอรหันต์ออกจากวัด ในวงเล็บท่านพระสมปอง เก้า ทรงตรัสว่าจงอย่าท้อถอยไปกับการทำชั่วของคนหรือสมมติสงฆ์ รักษากำลังใจให้ดีในทางธรรมดีกว่า พระก็ดี คนก็ดี ที่เข้ามาอยู่ในวัดนี้ ต่างก็เข้ามาด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตั้งใจทำเพื่อพระนิพพานจริง แต่เมื่อเข้ามาแล้วพบกับอุปสรรค จิตใจก็เศร้าหมอง เพราะมุ่งไปแก้ธรรมภายนอก หรือแก้ที่ผู้อื่น ไม่แก้ที่ธรรมภายใน หรือแก้ที่จิตใจตนเองเป็นสำคัญ ตัวที่ตัดมรรคผลของพระเหล่านี้จริงๆคือทิฏฐิ หรือความคิดเห็นของตน ทิฏฐิหรือทิฏฐิในที่นี้คือ อารมณ์ยึดดี ยึดเลว ยึดผิด ยึดถูก เกิดจากความคิดเห็นแห่งตนเป็นใหญ่ โดยไม่ยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จุดนี้เป็นภัยใหญ่แก่การปฏิบัติอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงพึงปล่อยปละละวางเสีย อย่ายึดทิฏฐิแห่งตนมาตัดสินธรรม ชำระจิตให้บริสุทธิ์ ปราศจากทิฏฐิมานะ แล้วมาแทงตลอดในศีล สมาธิ ปัญญา ตามคำสั่งสอนของตถาคต ด้วยจำกัดความหมายลงในคำว่า สาวก หรือสาวิกา อันแปลว่าเป็นผู้รับฟัง และนำมาปฏิบัติโดยไม่มีการปรุงแต่งธรรม ก็จะทำให้จิตบรรลุได้ ตามคำสั่งสอนนั้น สิบ จงเอาประโยชน์ให้ได้จากการเจ็บป่วย ทรงตรัสว่า สุขภาพไม่ค่อยดี จิตจงอย่าไปกับร่างกาย นี่แหละคือความเป็นจริงของร่างกาย ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะหนีพ้นอาการเหล่านี้ไปได้ ดังนั้นจงมองตามความเป็นจริง รักษาอารมณ์จิตอย่าให้เศร้าหมองใจไปกับร่างกาย จงทำใจให้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา เวลานี้เป็นของจริงเป็นอริยสัจ ดูการยอมรับของจิตอย่างจริงใจ ถ้าไม่หลงตัวเองก็จักวัดอารมณ์ที่เกาะร่างกาย หรือปลดปล่อยร่างกายได้อย่างแท้จริง จงเอาประโยชน์ให้ได้จากการเจ็บป่วย วัดกำลังใจเข้าไว้เสมอ จะได้กำไรมาก สิบเอ็ด รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยคราว หมายความว่าอย่างนี้ การรบกับศัตรู ศัตรูในที่นี้คือกิเลสในใจของเรา การรู้คือรู้กิเลสของเขา ซึ่งรู้แล้วก็แก้ไขอะไรเขาไม่ได้ ส่วนรู้เรา คือรู้กิเลสของเรา เวลานี้อายตนะรับสัมผัสเรื่องราวทั้งหมดแล้ว จิตเป็นผู้รับรู้ ถ้าไม่รู้ก็หวั่นไหวไปตามอายตนะ กิเลสก็เกิดไปตามอายตนะ ยึดอายตนะสัมผัสว่าเป็นเรา เป็นของเรา โทสะก็เกิดแก่จิต ศัตรูจึงบังเกิดแก่จิต ถ้าไปแสดงออกทางกายทางวาจา ก็ยิ่งแสดงความพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ศัตรูเป็นใครอย่างนี้เข้าใจหรือยัง แล้วเจ้าจะรบกับใครเข้าใจหรือยัง เมื่อรู้แล้วก็ไม่ต้องไปชี้แจงกับใคร ให้อุเบกขาวางเฉยเข้าไว้ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้สบายใจให้ถึงที่สุด จำไว้ว่า ยิ่งพูด เรื่องยิ่งจักเข้าตัว เฉยไว้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด สิบสอง เรื่องพระคุมจิต โดยปกติพระท่านก็คุมจิตของผู้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว หากผู้นั้นเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรม จิตก็จะไม่ทิ้งพระรัตนตรัยในทุกๆอิริยาบถ ยิ่งจะพูดจะสนทนาธรรมกันตามกาลตามสมัย หรือยามปกติก็จะช่วยบารมีพระคุมจิตอยู่เสมอ ยิ่งผู้ทำงานให้กับพระพุทธศาสนาด้วยแล้ว ย่อมได้รับการควบคุมเป็นพิเศษ พระองค์ทรงใช้การละกิเลสได้เป็นเครื่องวัดความดีของคน ความดีในพระพุทธศาสนาจึงเริ่มต้นด้วยศีล ไม่เอาความรู้ทางโลกเป็นเครื่องวัดความดี ทรงให้สังเกตว่าถ้าในขณะที่พูดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าลืมไปในคำพูดนั้น หรือล้มเลิกการรู้สึกอยากพูดเสีย ก็จงอย่าฝืนความรู้สึกในอารมณ์แรก ที่รู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น จงอย่าสงสัย ให้รู้ว่าเป็นการยับยั้งของพระพุทธเจ้า จงรับสัมผัสอย่างนี้ให้เกิดขึ้นในจิต แล้วพึงระงับคำพูดคำจานั้นทิ้งไปเสียทันที สิบสาม การบรรลุธรรมของท่านพระสมปอง เป็นแนวทางของมหาสติปัฏฐาน ทุกๆบับลงท้ายทุกๆบับว่า รู้สักเพียงแต่ว่ารู้เท่านั้น จิตย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ไม่หลงในทุกบับนั้นๆด้วยทุกบับบ่งบอกให้รู้การเกิดและการดับ อาทิเช่นจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ และรู้ว่าราคะเกิดขึ้นด้วยประการใด นี่คือรู้เหตุว่าอะไรทำให้เกิดราคะขึ้น และเมื่อราคะละเสียได้ด้วยประการใด ก็รู้ว่าดับด้วยประการนั้น ทุกบับก็สรุปว่ารู้สักแต่ว่ารู้เป็นเพียงที่อาศัยจิตย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ไม่หลงในบับนั้นๆด้วย เมื่อจิตปล่อยไม่ยึดไม่เกาะแล้วดูตามสังโยชน์เป็นหลัก จิตรู้จิตไม่เอาก็ถือเอาเป็นกิเลสไม่กำเริบ จิตทรงตัวก็เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าได้ สิบสี่ มหาสติปัฏฐานสี่คือ หนึ่ง กายานุปัสสนาประกอบด้วยอานาปานบัพ อริยาบถบัพ สัมปชัญญะบัพ ปฏิกูลบัพ ธาตุบัพ และนวสีวัติกาบัพ สอง เวทนานุปัสสนามีสุขทุกข์และอทุกขมสุขเวทนา ในวงเล็บคืออัพยากฤต สาม จิตตานุปัสสนาพิจารณากายเวทนาจิตธรรม สี่ ธรรมานุปัสสนาพิจารณานิวรณ์ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองโพชฌงค์เจ็ดและอริยสัจสี่ สิบห้า รักษากำลังใจให้ดีให้มีความสงบ จงอย่าวุ่นวายไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ให้ถือเป็นกฎของกรรม และให้ทำทุกอย่างเพื่อมุ่งตัดกิเลสให้เป็นพลังเข้าสู่พระนิพพานเท่านั้น สิบหก การจักอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายหรือสัตว์ตายนั้นไม่ใช่จักอุทิศให้ตรงศพ หากแต่เพียงเห็นศพแล้วก็อุทิศให้ อธิสมานกายหรือจิตของผู้ตายนั้นจึงจักถูกต้อง สำหรับซากศพเป็นเพียงนิมิตเครื่องหมายว่าเขาได้ตายแล้วเท่านั้น หาใช่จิตหรืออธิสมานกายอยู่กับศพไม่ และหากเจ้าไม่เห็นจิตหรืออธิสมานกายของศพ ก็ให้ขอบารมีพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็ได้ เป็นการขออาราธนาบารมีไม่ใช่เป็นการรบกวนพระองค์ จัดว่าเป็นการเมตตาอีกชนิดหนึ่ง แต่ก็พึงอุเบกขาวางเฉยเสียบ้างก็จักดี ให้บ้าง ไม่ให้บ้าง อันไหนเป็นความสะดวกสบายของจิต ทำให้จิตเยือกเย็น ก็ทำไปได้เลย แต่อย่าเกาะให้จิตกังวลกับผู้ตาย ซึ่งการอุทิศส่วนกุศลเพิ่มความเยือกเย็นให้กับจิต ทำให้จิตมีเมตตารักษาจิตให้สงบ ไม่เดือดร้อน เป็นอุเบกขา แต่ถ้าไม่ทำเสียเลยก็เรียกว่าจิตขาดเมตตาได้เช่นกัน แต่ทำแล้วให้พิจารณาขึ้นชื่อว่า คนหรือสัตว์ที่ตายนั้นก็ดี เป็นครูสอนใจของเราว่า ในที่สุดขันธ์ห้าของเราก็มีสภาพเช่นนี้เหมือนกัน การนี้เรียกว่าเข้าสู่อริยสัจ หรืออริยสัจเจริญแล้ว จิตย่อมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็เป็นอริยสัจ จิตพิจารณาไปก็จะเกิดเป็นปัญญาให้รู้แจ้งแทงตลอด ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เข้าถึงพระนิพพานได้ง่าย สิบเจ็ด พยายามวางเสียให้หมดซึ่งความกังวล ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งปวง มองหาความจริงให้มากๆ แล้วจะระงับคำว่าหนักใจ กังวลใจได้สิ้นเชิง ถ้าส่งจิตออกนอกกายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้ารู้เห็นอยู่ในกายกับจิตจัดเป็นสัมมาทิฏฐิ นักปฏิบัติต้องกล้าหาญไม่กลัวตาย จึงจะรู้ธรรมเห็นธรรม ต้องทำจิตให้เป็นเอก เป็นหนึ่ง เพื่อสงเคราะห์ธรรมให้เป็นเอก ตรงกับพระพุทธเจ้าตรัสไว้ ความว่ามีสมาธิได้แค่ไหน ก็เกิดปัญญาได้แค่นั้น การปฏิภาคกันระหว่างสมาธิกับปัญญาครั้งใด ที่มีสมาธิเล็กน้อย ก็เกิดปัญญาเล็กน้อย ผิดมาก่อนถูก เท่ากับโง่มาก่อนฉลาด เท่ากับความผิดเป็นครู เท่ากับความผิดจึงเป็นเหตุส่วนความถูกเป็นผล เท่ากับต้องเห็นความชั่วที่ตนก่อน จึงจะละความชั่วได้ แต่เคล็ดสำคัญของการปฏิบัติคือต้องเริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิ เพราะเริ่มด้วยมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาอีกเจ็ดตัว ก็จะเกิดตามมา ยิ่งเข้าป่าลึกเข้าไปทุกที